วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความอาญาและคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา ระหว่าง พนักงานอัยการมุกดาหารโจทก์ นางสาวิตรีวงศรีชาโจทก์ร่วมที่หนึ่ง นายอนามัยวงศรีชาโจทก์ร่วมที่สอง นายชัยพลหรือพลวิภาจำเลยที่หนึ่ง นางสมพรหรือแตนหลาโพจำเลยที่สอง เรื่อง ความผิดต่อชีวิต ความผิดต่อเสรีภาพ ความผิดฐานทอดทิ้งเด็ก ความผิดต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ข้าพเจ้านายชรัตน์สุวรรณมา อธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ ได้ตรวจสำนวนคดีนี้แล้วใน ปัญหาข้อเท็จจริง ว่าด้วยทั้งสองกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ ข้าพเจ้าเห็นด้วยกับคำพิพากษาที่ยกฟ้องจำเลยที่สอง แต่ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาที่พิพากษาลงโทษจำเลยที่หนึ่ง จึงทำความเห็นแย้งตามทรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา สิบเอ็ด หนึ่ง รวมเข้าสำนวนไว้โดยมีความเห็นดังนี้ ข้าพเจ้าเห็นพ้องด้วยกับความเห็นแย้งของผู้พิพากษาหัวหน้าศาล คดีไม่ปรากฏว่าเหตุใดจำเลยที่หนึ่งจึงต้องนำผู้ตายไปซ่อนทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟ เพื่อให้ขาดน้ำขาดอาหารจนตาย ผลตรวจพิสูจน์กางเกงของผู้ตายพบแต่ ดี เอ็น เอ ของผู้ตายเพียงคนเดียว ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของจำเลยทั้งสองที่กางเกงจึงมิอาจพิสูจน์ได้ว่าจำเลยทั้งสองสัมผัสโดยเป็นผู้ถอดกางเกงออกจากศพผู้ตาย ตามที่โจทก์ฟ้องหรือไม่ เส้นผมที่พบในรถของจำเลยทั้งสองจำนวนสามเส้นที่ผลตรวจพิสูจน์เขื่อมโยงกับเส้นผมที่พบใกล้ศพผู้ตายนั้น ก็ปรากฏว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นคนหนึ่งในกลุ่มที่พบศพและเข้าไปเกี่ยวข้องบริเวณที่พบศพ ซึ่งจากปากคำให้การ ร้อยตำรวจเอกสุชาติ และร้อยตำรวจเอกภูมิศักดิ์เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานผู้ตรวจสถานที่พบศพปรากฏว่า เมื่อไปถึงพบว่ามีชาวบ้านจำนวนมากและศพมีเสื้อซึ่ง นับว่าเป็นของญาติผู้ตายคลุมอยู่ แสดงว่าที่เกิดเหตุจุดดังกล่าวถูกรบกวนแล้ว เมื่อไม่มีการสอบสวนว่าเสื้อที่คลุมศพเป็นของผู้ใดซึ่งหากเป็นของจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นญาติของผู้ตายเช่นกัน ก็มีโอกาสที่เส้นผมที่พบใกล้ศพของผู้ตาย จะติดไปกับเสื้อตัวดังกล่าวแล้วร่วงในรถจำเลยทั้งสองได้ ดังนั้นการพบเส้นผมของผู้ตายดังกล่าว ในรถของจำเลยทั้งสอง จึงยืนยันได้เพียงว่าจำเลยที่หนึ่งเกี่ยวข้องกับที่เกิดเหตุเท่านั้น ไม่อาจยืนยันได้ถึงขนาดว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ตัดผมจากศพผู้ตาย ประเด็นว่าจำเลยที่หนึ่งตัดผมผู้ตาย แล้วเอาเสื้อผู้ตายห่อไป เพื่อทำพิธีสะกดวิญญาณนั้น เป็นเพียงการคาดเดาจากความเชื่อ โดยไม่มีพยานหลักฐานสนับสนุนว่าจำเลยที่หนึ่งกระทำการดังกล่าว และไม่มีผู้ใดพบเสื้อและเส้นผมอื่นนอกจากพบใกล้ศพของผู้ตาย การตรวจค้นบ้านของจำเลยทั้งสอง ก็ไม่พบเสื้อของผู้ตายหรือเส้นผมอื่นของผู้ตาย ไม่พบร่องรอยการประกอบพิธีดังกล่าว ผลการตรวจพิสูจน์ศพผู้ตาย ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย ไม่พบร่องรอยการเคลื่อนย้ายศพ หรือเปลี่ยนแปลงท่าทางศพหลังการตาย อันจะแสดงให้เห็นว่ามีการถอดเสื้อผ้า และจัดท่าทางศพดังฟ้อง ข้าพเจ้าเห็นว่าพยานหลักฐานของโจทก์และโจทก์ร่วม ยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่รับฟังลงโทษจำเลยที่หนึ่ง ตามร่างคำพิพากษาที่ส่งมาให้ตรวจได้ ลงชื่อ นายชรัตน์สุวรรณมา ประธานแผนกคดีเลือกตั้งในศาลอุทธรณ์ภาคสาม ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดี ผู้พิพากษาภาคสี่